มาไงลูก
ฮะ
สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะเอาพ่อถ่ายคลิปมาถ่ายรูปเมื่อกี้
พออะไรคลิปพออะไรคลิปบรรยากาศหลังเวทีจะจะจบแล้วนะครับ ผมทีมงานเรานะ จะกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมดูพระเอกเรานะครับพระเอกเราพระเอกเรา นี่คือพระเอกเรานะครับพระเอกเรานั่นนี่พระเอกครับพระเอกบอยนะฮะ
มึงล้างหน้าครับ
พระเอกบอยนะฮะ
เป็นคนหน้าบางเลย
อ่าเอาเราเนี่ยเอาเราเนี่ยเราเมาครับบรรยากาศน้องอันนะจ๊ะจ้าน้องอันจ้าน้องอันทีมงานเรานะครับผม
เหนื่อยกันบ้างลูกว่าสิ
เก็บขยะนะลูกขยะเด้ออย่าเก็บขยะให้เขาด้วยเด้อยังนี่ยังนี่พูดได้ได้แขไม่กินพูดได้ได้แขไม่กินนี่
อันนี้เตยมากิน
ฮะ
อันนี้เตยกินพี่เตยนั่งกินบ้ามบ้าม
อันนี้ไม่มีใครกินเลยเหรอคะ
นี่เลยเอาเลยทีมงานเรานะครับผมบรรยากาศบรรยากาศ
เดี๋ยวขยะนะคะ
FC ถ่ายรูปครับพระเอกสันนะสวัสดีวันนี้เจ๊บ่าวครับวันนี้เจ๊บ่าวครับสวัสดีครับเอ่อหล่อมากครับวันนี้สันนะงานเรานะครับ
อิจฉาคนมีคู่
เน่เบนก็มีคู่เหมือนกันแหละ
เรามันไม่มีเราต้องอยู่คนเดียว
เฮ้ยเราก็มีเหมือนกัน แต่เรามีเป็นยุ่งยุ่งหย่อมยุ่งยุ่งหย่อมว้าย <laughs> เบนเบนนะหยอกหยอกกันไปนะบรรยากาศครับเดี๋ยวรอดูเครื่องดนตรีขึ้นนะครับผมแล้วกองตีขึ้นนะ
นักร้องดูแล้วลูกเพราะว่าแม่จะกลับยะโส
อะไรนะลูกอะไรนะ
บอนักร้องอ่อนมืออื่นเพิ่นยานเขาได้ใส่สูทบอ
อ๋อต้องถามต้องถามดู
เออเพราะว่าเขาถึงเมื่อยะโส
โอ้ยนนท์ถอดเสียยังวะ อากาศเรานะครับผม
ครับใช่
พ่อกลับบ้านนะลูก
กลับบ้านได้
กลับยโส
บ่ได้กลับบ้านพักกันบ่
บอกพ่อพ่อพ่อจะไปขึ้นกล่องกล่องตู้กล่องก็ถึงมาฮะ
ของเจ้าของนี่จังได
เอาขึ้นรถพี่เอเลยตัวเอ้ยเอาขึ้นรถพี่อันรถบัสก็ได้มันมีบัตรนะลูกนะ
รถบัสกลับบ้านอยู่แม่นบ่
หนึ่งที่ไหนลูก
มาลาเอาไว้ที่ลูกเอาไว้ยักชุดหนึ่งให้ล่างเลยปะ
บ่อันกระเป๋าชุดอยู่พุ่นต่อไปถึงอันได้กลับมามื้อใดครับแม่นแม่นครับ
ล่างบ่ล่างบ่ อ๋อล่าง
เตี้ยจะกลับมาอยู่
ผมมา 24
โอ้ลูกห้ามือในร้องเพลง
เอา
ห้ามือนายร้อง
แม่นเอาได้ลองอ่ารถบัสขึ้นได้บ่
ได้ลูกได้เอาขึ้นข้างหลัง
บอเด้มินิแบงเขากับเมื่อเด้
เอาไม่ได้บ้านบ่เอาของลูกเพื่อนอะไรแต่ไหน
มินิบัตกับเมื่อ
อ๋อไม่ได้บ้านเมือง
โอน โอนให้นนท์หนึ่ง
อาจารย์เอาอาจารย์เอาขึ้นไอ้นี่ เอาขึ้นในขั้นนี้ด้วย
มันจะขึ้นได้ไหมล่ะ
เลือกเอาที่ละเลือกเอาจากชุดหนึ่งหรอคะเอาไปไว้
เอาไอ้ช่องกลาง เอาเอาไอ้ช่องกลางลูกเอาไอ้ช่องกลาง
ใครจะเอาชุดนักร้องน่ะเลือกเอาเพราะว่ารถจะกลับยโสรถถึงเมื่อยโส
บอกเขาเนี่ยจะเหลือแต่รถบิมันมายตี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เราก็แต่งตัวสบายๆนะ
เอาเลือกไว้สักชุดสองชุดก็ได้ เอาเมื่อที่ล่ะ
ยอดไปแล้ว
เอาอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกลูก
คนมีคู่
เอ๊ะเบนซ์ก็มี แต่เบนซ์มีเป็นยุ่ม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 ยำ
ไม่มีเอ้ย
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดินแตะตรงแตะตัวเดี๋ยวว่า
ไม่อยู่หน้าเวทีอะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อยากพูด
ได้แค่มองไง ได้แค่มอง
ไม่อยากพูดไม่อยากพูด
ได้แค่มองไงเขาก็ไปแล้วอะ
เดี๋ยวบอกมาลาไว้สักชุดต้องชุดลูกใส่สบายสบายมือแล้วก็เอาล่างขึ้นรถพ่ออะไร
เดี๋ยวเรียกเอานี่ไว้นะ
เนาะเอาสั่นละ
เออไว้นะเหรอเพราะว่ามันมันบ่
เพราะว่าไม่วิ่งไหวเด้รถรถเป็นรถไม่ตี
แม่นบอกว่าแม่กะติมันเอาไว้
มาลาไว้สักชุดสองชุด
ให้น้องเลือก
เออ เลือกเอาไว้สักชุดสองชุดชุด
บ่แม่นเอาไว้แต่ไว้ละตี้
เอาไว้ไว้ได้เตียงเดียว ชุดรออย่างเดียว เอาไว้ในชุดรอลูกล่างเดี๋ยวขึ้น เอาเป้าขึ้นหลังรถเอ้ยพอพอ
ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่แล้ว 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 ไม่ใช่แล้ว
ช่วยน้องเก็บกล่องนะคะช่วยยกขึ้นรถ
คุณครูเป็นเอามากเนี่ยผอเป็นเอามากเป็นเอามากแล้วผอไม่เอา
เพราะไม่พอกับโรงเรียนถูกไหมเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอาลูกๆมาด้วย ไม่เอาอะไรมาเลย
พระเอกลิเกของเรานะคนต่อไปต้องเป็นน้องบอยนั่นแหละ
ไม่ครับ
เป็นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปทำฟันก่อน กระจังหน้าหลุด
จะได้กระเป๋าเครื่องสำอาง
เดี๋ยวต้องไปสูตรก่อนกระจังหน้าหลุด
บรรยากาศนะบรรยากาศ
อ๋อเออเขาทำงานนี่แหละจะแจ้งขึ้นนี่แหละ สอบเอาคนตาไว้เดี๋ยวผมมีคนตาดิเนี่ยคนตาติดไว้อันใส่รถไว้
บรรยากาศนะครับผมหลังเวทีนะก่อนกลับบ้านวันนี้นะครับผมรถเราจะกลับไปโสธรกันนะ มีสองสามคันมินิบัสคันหนึ่งนะครับ
ล่าสุดเจ้าภาพของมาหลังเวทีเจ้าภาพว่าได้หอมแก้มเจเล่จังสีจ้างล่าสุดได้หอมแก้มเจเล่ไปเซ็นสัญญาแล้วสีพุทธภา
อ่าอู้ พอครับบอสน้องเขาคนยังไงเขาคนยังไง
วันนี้เป็นไงบ้างงานนี้แม่แม่ได้มาอะไรเยอะไหม
เสียดาวนะ
พี่บอสค่ะพี่บอสนุ่มมาก ยังหล่อเหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็หล่อ
เรียกน้องซันแบบน่ารักน่ารักชอบให้เรียกน้องซัน
น้องซาน
คุณเด็กภาพปีก็มาสู่เจ้าภาพล่าสุดเจ้าภาพจ้างสองแสน
จ้างสองแสน
หอมแก้มเจเล่ละจ้างเฮ็ดสัญญาแล้วเดี๋ยวนี้
เออสัญญามาใจเร็วแล้ว
หอมแก้มข่อยก็ได้สามร้อยห้าสิบต้องหอม
เร็วมาแล้ว
ใส่เจ้าหาอยู่ใส่
ตั้งแล้วตั้งแล้วเขาตั้งแล้วสองแสนตั้งแล้ว
อ่าสุดยอดจริงๆบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีเนาะก่อนกลับกันนะครับผมทีมงานแพรวพราวแสงทองนะ
ไม่รู้จะตั้งหน้าจอ
พระเอกพระเอกเห็นขยะไม่ได้พระเอกนิสัยดีมาก
แม่แม่คุณฟังนะอันนี้อันนี้ซ้ายจวดซ้ายเดินซ้าย
อีกข้างบ้านดูนะจริงแล้วมันม่วงนะ
ตั้งแต่ขับรถมายะโสธรนะเนี่ยชาติไปเชียร์ตั้งแต่กลับมายะโสธร
โอเคครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันนะครับ
ทุกวันศุกร์เสาร์อะเออ.